นี่เป็นเนื้อทองแดงเรามันปูนะครับ นี่ใบหน้านะครับ แกะได้คมชัดนะครับ คมชัดลึกนะครับ มีมิตินะครับ นี่พื้นเหรียญมีความเรียบตึงนะครับ ตกศรนะครับ คมชัดนะครับ จีวรชัดเจนนะครับ นี่ ด้านหลังนะครับ นี่พื้นเหรียญเรียบเลยเห็นไหมครับ ดูยันนะครับ ยันคมชัดมากนะครับ นี่ สวยๆนะครับ นี่ด้านหูมีเนื้อเกินเนื้อปิ้นอยู่นะครับ หูเหรียญ นี่ด้านข้างนะครับ ด้านข้างเป็นรอยข้าง ปั๊มกินครึ่งแล้วก็ฉีกขาดนะครับ นี่นะครับ นี่สังเกตดูนะครับ เหรียญจะหนาว่าเหรียญเงินนะครับ ถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ